เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
เรียนท่านผู้อำนวยการดร.สำอางสุดสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู นักเรียน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพนุมาตรคำศรีสุข คุณครูโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย
ดิฉันนางสาวสุพิทยาราชาทุม ครูโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยค่ะ
วันนี้เราสองคนได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวคำว่าสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่งานร้อยรักออนไลน์ สานสายใยมุทิตา ซึ่งงานนี้นะคะก็เป็นงานเกษียณอายุราชการให้กับคุณครูโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยทั้ง 5 ท่านค่ะ ในการจัดงานในวันนี้นะคะ อาจจะแตกต่างจากหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ ในทุกๆ ปีเนี่ยเราจะเป็นการจัดงานในรูปแบบของเป็นการจัดงานที่สมเกียรตินะคะ แล้วก็เป็นการแสดงถึงความรัก ความคิดถึงนะคะ แล้วก็การแสดงความยินดีให้กับคุณครูที่เกษียณอายุราชการนะคะ แต่ด้วยปัญหาของสถานการณ์โควิด -19 ทำให้เราไม่สามารถจัดงานแบบทุกปีที่ผ่านมาได้ แต่เราก็ยังคงจัดงานเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรายังให้ความสำคัญกับคุณครูนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะ ได้ให้ความสำคัญที่จะแสดงความมุทิตาให้กับคุณครูทั้ง 5 ท่าน ดังนั้นเราจึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจัดงานให้เข้ากับสถานการณ์ในตอนนี้เป็นการออนไลน์นะคะ ซึ่งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ จะสามารถเข้ารับชมงานนี้และก็ร่วมงานนี้ไปกับเราได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย แล้วก็ช่องทาง Google Meet นะคะ ทุกๆท่านสามารถเข้ามารับชมไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกดไลค์กดหัวใจแล้วก็แสดงความคิดเห็น แสดงความยินดีกับคุณครูทั้ง 5 ท่านของเราผ่านทางข้อความในช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะพี่แป้งคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่างานในวันนี้นะคะเราออนไลน์ทุกอย่างจริงๆตั้งแต่กระบวนการถ่ายทำวิดีทัศน์นะคะเราให้คุณครูนะคะครูเกษียณอายุราชการรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะรวมถึงท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษานะคะมาถ่ายทำวิดีทัศน์เราไม่ได้เชิญทุกท่านมาพร้อมๆกันนะคะทุกท่านจะต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเพื่อถ่ายทำนะคะเป็นวิถีใหม่จริงๆค่ะในการจัดงานเกษียณอายุราชการในปีนี้ค่ะพี่แป้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ณวันนี้นะคะณโอกาสนี้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ ดิฉันขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของการแสดงความยินดี ช่วงเวลาของการแสดงมุทิตาจิต และเข้าสู่ช่วงเวลาของพิธีการเป็นลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ค่ะในลำดับแรกนี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแด่คุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง5ท่านนะคะผู้มีเกียรติคณะครูลูกๆนพลนะคะและผู้ที่ร่วมชมถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะดิฉันขอกราบนมัสการพระอธิการธรรมวิทย์ฐานธรรมโมเจ้าอาวาสวัดคุณพุ่มอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรประธานสำนักปฏิบัติธรรมพุทธบารมีจังหวัดหนองคายได้แสดงพระธรรมเทศนาแก่ผู้ร่วมงานทุกท่านใน วันนี้กราบนมัสการค่ะ
พิธีกร ทำไมกล้องมันชัดจังวะ พูดเลยผมเธอรันตามนี้ไปเลยแป้งรันตามนี้ไปเลยถ้าเป็นยูทูบมันจะดีเลย
ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระอธิการธรรมวิทย์ฐานะธรรมโมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.นะคะ ผู้อำนวยการค่ะ เอกวัฒน์อุศนีพันธ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต2นะคะ
กล้องมันชัดจังวะ
ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะขอเรียนเชิญท่านนะคะ ได้มากล่าวแสดงความยินดีนะคะ ให้กับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง5 ท่านขอเรียนเชิญค่ะ
พูดเลยผมเธอรันตามนี้ไปเลยแป้งรันตามนี้ไปเลยถ้าเป็น
ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระอธิการธรรมวิทย์ฐานธรรมโมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.นะคะ ผู้อำนวยการค่ะ เอกวัฒน์อุศนีพันธ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต2นะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะเราก็จะขอเรียนเชิญท่านนะคะได้มา
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเอกวัฒน์อุศนีพันธ์นะคะผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 นะคะที่ให้เกียรติค่ะ
กล่าวแสดงความยินดีนะคะให้กับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 5 ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระอธิการธรรมวิทย์ฐานธรรมโมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.นะคะ ผู้อำนวยการค่ะ เอกวัฒน์อุศนีพันธ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต2นะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะเราก็จะขอเรียนเชิญท่านนะคะได้มา
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเอกวัฒน์อุศนีพันธ์นะคะผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 นะคะที่ให้เกียรติค่ะ
กล่าวแสดงความยินดีนะคะให้กับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 5 ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระอธิการธรรมวิทย์ฐานธรรมโมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.นะคะ ผู้อำนวยการค่ะ เอกวัฒน์อุศนีพันธ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต2นะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะเราก็จะขอเรียนเชิญท่านนะคะได้มา
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเอกวัฒน์อุศนีพันธ์นะคะผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 นะคะที่ให้เกียรติค่ะ
กล่าวแสดงความยินดีนะคะให้กับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 5 ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระอธิการธรรมวิทย์ฐานธรรมโมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.นะคะ ผู้อำนวยการค่ะ เอกวัฒน์อุศนีพันธ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต2นะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะเราก็จะขอเรียนเชิญท่านนะคะได้มา
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการเอกวัฒน์อุศนีพันธ์นะคะผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 นะคะที่ให้เกียรติค่ะ
กล่าวแสดงความยินดีนะคะให้กับคุณครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 5 ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานของเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะคะ พระอธิการธรรมวิทย์ฐานธรรมโมค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านผอ.นะคะ ผู้อำนวยการค่ะ เอกวัฒน์อุศนีพันธ์ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต2นะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะเราก็จะขอเรียนเชิญท่าน
ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้อำนวยการ
จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันสุดท้ายของการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้น ประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงาน ช่วยสร้างประสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก กลับแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ เมื่อกาลเวลาหมุนไป ทุกสิ่งล้วนแต่ต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเรา ชาวอนุบาลพนัสศึกษาลัย ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จ เป็นก้าวที่ทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลัง เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละ และสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่สวย
ประวัติการทำงานวิชาชีพครูดิฉันนางเตือนใจอรชร
ดินเอ๋ยดิน
เริ่มรับราชการตั้งแต่ปีพ.ศ.
ไร้ค่า
2523 โรงเรียนบ้านหนองพรม
ใคร หนอมาเปลี่ยนแปล
พ.ศ. 2524 ได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย
ง ปั้นเป็นดา วสีทองส่องแสง
จนถึง ปัจจุบัน
คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
ความภูมิใจและความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนนี้ดิฉันมีความรู้สึก
ลมปลิว
อบอุ่นเพราะโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองเพราะอยู่นานถึง 41 ปี ดิฉัน
เป็นห่วงคน
รู้สึก ภูมิใจมากเพราะได้มาอยู่โรงเรียนใหญ่ คณะครูที่นี่และ บุคลากรในโรงเรียนนี้
จะรักดี
และเพื่อนร่วมงานมีน้ำใจกันทุกคนสวัสดีค่ะ
ยังสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูทิพวรรณศรีอุทัยนะคะ ประวัติการทำงานของครูนะคะ ก็คือมันเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆนะคะว่า อยากจะเป็นคุณครูนะคะเพราะเราเห็นคุณครูที่สอนเนี่ย ตั้งใจสอนเด็กนักเรียนนะคะเราก็เลยตั้งใจว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราอยากมีอาชีพเป็นคุณครูนะคะ ก็ เข้าเรียนนะคะวิทยาลัยครูนะคะฉะเชิงเทราเรียนจบวิทยาลัยครูฉะเชิงเทราก็สอบบรรจุได้นะคะสอบบรรจุ ได้ที่ โรงเรียนสุเหร่าดอนเกาะกา ตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะสอบได้ครั้งแรกที่โรงเรียนแห่งนี้ อยู่ที่นี่ประมาณ15 ปีนะคะหลังจากนั้นก็ ย้ายนะคะมาเป็นโรงเรียนที่2นะคะโรงเรียน วัดแก้วศิลารามนะคะอยู่ที่นี่ก็ตั้งแต่ ประมาณสัก7 ปีนะคะ7 ปีก็โรงเรียนสุดท้ายก็คือโรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัยนะคะเป็นโรงเรียนสุดท้ายนะคะคือที่นี่นะคะ ก็เมื่อได้มาอยู่ที่นี่เนี่ยก็โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนใหญ่โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะฉะนั้นก็มีผู้ร่วมงาน มากมายแล้วก็แต่ละคนก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ เป็นโรงเรียนที่ผู้ปกครองเนี่ย ให้บุตรหลานเข้ามาศึกษาหาความรู้ที่นี่เพราะว่า เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะคุณครูตั้งใจสอนในฐานะที่เราเป็นคุณครูเนี่ยเราก็มีความตั้งใจอบรมสั่งสอนให้ลูกศิษย์ได้รับสิ่งดีๆนะคะเพื่อเขาจะได้จดจำสิ่ง